สวัสดีครับพบกับช่องมอสโซล่าพาเที่ยวกับ ช่วงวิธีเด็กหอนะครับ ก็วิธี อุ่นกับข้าวนะครับข้าวถุงแกงเนี่ย นะครับผมแบบง่ายๆนะครับ ก็มีแน่นอนครับเตาแก๊สกับหม้อสนามเนาะ อุปกรณ์ สำคัญนะครับ ถ้าหอใครมีไมโครเวฟก็โชคดีไปเนาะก็ เอาเข้าไมโครเวฟ ก็จบแต่ของผม ไม่มีนะครับก็เลย ใช้เป็นอันนี้เป็นถุงแกงร้อนอยู่แล้วนะครับ ถุงแกงร้อนอยู่แล้วนะ เนี่ยเริ่มอุ่นแล้วนะครับ ผมก็ น้ำต้มเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาถุงเนี่ยวางเลยนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นเดือดก็ได้นะ วางนะครับเนี่ยอุ่นแล้วนะด้านนี้อุ่นแล้วนะครับ ใช้ไฟเบาๆนะครับ ใช้ไฟคือไฟมันแรงนะมันอาจจะมันจะขึ้นมาข้างๆหม้ออย่างเงี้ยมันจะทำให้ถุงเราละลายนะครับอันนี้อันตรายนะแล้วก็แบบเปิดไฟเบาๆเนี่ย เบาๆ พอได้แบบความร้อนระอุจากก้นหม้อเนาะ ผ่านน้ำนะครับ เนี่ยเราก็ทำจุ่มเงี้ยหาผ้ามา วางก็ดีนะครับจะได้ ซับน้ำเนาะเนี่ยครับ ก็พอ มีด้วยนะครับ พอได้แบบ แล้วก็มาขยำขยำดูนะครับ พอได้ขยำนะครับจะได้อุ่นๆนะน้ำร้อนนะครับเมื่อกี้ กับข้าวก็ทำเหมือนกันนะครับก็ใส่ถุงนี้นะครับแต่กับข้าวผมว่าจะไวกว่าหน่อยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นไข่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาอุ่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่จานกินได้เลยนะครับ ไม่ต้องง้อไมโครเวฟนะครับแต่เราก็ต้อง อันนี้หน่อยนะ ต้องแบบ พิถีพิถันหน่อยประมาณนี้ครับผม